กัดใส่นี่อ๋อ
แกะกะเพรา
อืม อืม
เคยเห็น TikTok เด้อค่ะ
อืม
เคยเห็น TikTok หมาค่ะป๊า
อืม
เคย
อืมหวานมากเลยค่ะ อืมเฮ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไหนท่านผู้ชมดูดิ เป็นตัวเลยนะคะ
อืม
อืม อือหือ
อืมลูกไข่ด้วยนะคะ มีไข่ด้วยค่ะ
อืม อืม
อะไรนะ
แกะเลยแกะเลย
มันจะตายเร็วมั้ง
อืมกินเลยเหรอ
ฮะ
กินเลย
ยังไม่เห็นเลยยกยก
ลีลา
อืม
หวานมากเลยค่ะ
หมามากอร่อยมาก
อืม
เคยเห็น TikTok ค่ะ
อืม
เคยเห็น TikTok ไหมบอก
อืมอืม
เอ๊ะอ๋อโอ้
อืมสีขาวกินได้อร่อยอยู่สีขาวมันเงินเงินไม่แข็งเหมือนที่มึงซื้อมา
เนี่ยเหม็นก๋วยเตี๋ยวเลยนะ
ยังยังไม่แก่
อืมกัดเลยลูกกันเลยอืม อืม
อืมอืมไข่อร่อยมาก
ไข่เวียดนามพูดสิ
ไข่เวียดนาม
อืมกินเนี่ยแกะทั้งหมดไม่แกะให้
ไข่เวียดนาม
อืม
ไข่เวียดนาม
กินน้ำมันสด อืมท่านผู้ชมดูน้องมิวกินไข่เวียดนามนะคะอ๋อกินเนี่ย กินให้เขาดูอ่ะอืมอืมหวานนะคะ
นี่
เออกินให้หมดเลยกัดเลยขาวอร่อย
นี่ติดคอจ้ะ
บ้าบ้าอันนี้ไม่แข็งอันนี้มันคือ
เอา
ให้มาดิถ้ากินได้คือให้มา สวัสดีค่ะทุกคนก่อนอืม
ดำงำแงห้องนี้ไปเรียนกระทรวงกันค่ะ
เออ
อืม
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยน้ำจิ้มไข่.